สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำวิธีการถนอมอาหาร แต่ก่อนอื่นผมขอไปล้างมือและขอแนะนำวัตถุดิบก่อนนะครับ ครับและสำหรับส่วนผสมในวันนี้ก็คือซีอิ๊วฝาเขียว น้ำมันหอย น้ำตาลปี๊บพริกไทยป่นผงชูรส และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยวันนี้ก็คือ เนื้อหมู 500 กรัมนะครับ ครับจากที่ทุกคนได้ดูจากส่วนผสมข้างต้นมาแล้ว ทุกคนอาจจะสงสัยว่าวันนี้ผมจะมาทำอะไร หรือบางคนอาจจะสังเกตมาจากปกคลิปข้างต้นแล้วก็ได้ และผมเชื่อว่าทุกคนต้องเดาออกอยู่แล้วว่าสิ่งที่ผมกำลังทำนั่นก็คือ หมูแดดเดียวนั่นเอง ซึ่งหมูแดดเดียวนั้นเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้าน ที่นำเนื้อหมูมาหมักและพาไปตากให้แห้ง เพื่อนำความชื้นออกจากอาหารทำให้จุลินทรีย์ไม่สามารถอาศัยอยู่บนอาหารได้ และยังช่วยทำให้อาหารไม่เน่าเสียด้วยนะครับ โดยขั้นตอนกระบวนการทำหมูแดดเดียวนั่นก็คือนำเนื้อหมูมาตัดเป็นเส้นตรงยาว เพื่อตอนนำไปตากนั้น จะได้แห้งได้ง่ายขึ้น และยังเก็บได้นานกว่าเดิมด้วยครับสำหรับขั้นต่อมาในการทำหมูแดดเดียวนั่นก็คือการปรุงรสนะครับ โดยที่เราจะใช้ซอสฝาเขียว 2 ช้อนโต๊ะ และใส่น้ำมันหอย 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บอีก 1 ช้อนโต๊ะ แล้วจึงจะขยำส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ใส่พริกไทยเพื่อเพิ่มความหอมลงไปนะครับ และอย่างสุดท้ายคือผงปรุงรสอีก 1 ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วจึงขยำให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราขยำเนื้อหมูจนเข้ากันแล้วนะครับ เราจะหมักเนื้อหมูทิ้งเอาไว้ 20 นาที แล้วหลังจากนี้ก็เก็บพวกของอุปกรณ์ที่ไม่ได้ใช้แล้วได้เลยครับ เมื่อเวลาผ่านไปครบ 20 นาทีแล้วนะครับ เราจะนำหมูที่หมักเอาไว้มาจัดเรียงในถาด เพื่อพร้อมที่จะพาไปตากแดด ซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายในการทำหมูแดดเดียวนะครับ เวลาที่เหมาะสมในการตากหมูแดดเดียวนะครับ คือ 10 โมงจนถึงบ่าย 3 และจะต้องเป็นวันที่มีอากาศร้อนมากด้วยนะครับ เพื่อจะทำให้หมูแดดเดียวของเรานั้นแห้งและเก็บได้นานยิ่งขึ้นครับ และเวลาในการตากคือ 2-3 ชั่วโมง และควรพลิกทุกๆ 1 ชั่วโมงครับ และเมื่อเราพาไปตากแดดจนครบ 2 ชั่วโมงแล้ว เราก็จะได้หมูแดดเดียวกันมาแล้วนะครับ และเราสามารถเก็บไว้ในอุณหภูมิห้องไว้ได้ถึง 3-4 วัน หรือเก็บในตู้เย็นอาจจะนานถึง 1 เดือนเลยก็ได้ครับ หมูแดดเดียวไม่ว่าจะเก็บไว้นานแค่ไหน ถ้านำกลับมาทอดก็ยังอร่อยเหมือนเดิมครับ
ก็จบไปกันแล้วนะครับสำหรับวิธีการถนอมอาหาร โดยเมนูที่เราเลือกวันนี้ก็คือหมูแดดเดียว โดยที่เราใช้หลักการการถนอมอาหารนั่นก็คือทำให้อาหารหมดความชื้นหรือหลงเหลือเพียงเล็กน้อย เพื่อไม่ให้จุลินทรีย์นั้นเติบโตได้บนอาหารนะครับ และที่สำคัญก็จะทำให้อาหารไม่เน่าบูดหรือเน่าเสียได้ง่าย ๆนะครับ ครับแล้วก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ